โอ้ย
สวยละ
นนท์มา
แฟนคลับเงินยังเหลือบ้างไหมเนี่ย
คือ บอกตรงเลยนะครับไม่ใช่แฟนคลับตอนนี้งบผม 15,000 ผมต้องจ่ายแล้ว
ต้องแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆอ่ะเมื่อกี้ก็ขึ้นร้องหลังซินเนาะแล้วคนก็ออกไปครึ่งหนึ่ง
ได้ ใช่ แล้วคือที่เจ็บคือเดินสวนผมไปด้วยครับผมข้างหลังนะครับเดินสวนไปด้วยแล้วก็มีแบบว่าอุ๊ยน้องนนท์เอ้ยซินไปแล้วซินไปแล้ว ถ้าไม่ทักกันมันจะไม่เจ็บอย่างนี้เลยนะครับผม
นี่
เริ่มเท่าไหร่ฮะ
2,000 แล้วกัน
2,000 เลทเดิม อันตรายเท่าเดิม เริ่มค่อยๆนะครับทุกคน
เริ่มเบาๆก่อนไหมพี่2,000เลยเหรอ
ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีฝ่ายแผนก
วัดใจวัดใจนะครับ 2,000 เลยนะครับ
ใช่ ไม่มีตังค์กลับบ้านนนท์มีค่าแท็กซี่ให้นะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตให้นนท์ใส่ก่อนเผื่อราคาจะพุ่งขึ้นมานิดนึง
ได้ครับ
สนใจไหมฮะ
ครับ อ่ะ
2,000 นะครับใครเริ่มถ้า 3,000 ครับ
โอ้ 3,000 มา
มีใครให้มากกว่า 8,000 ไหมครับ
8,000 นะครับ
ผ่อนได้นะครับ 0% 4 เดือนนะครับ
นี่ 9,000 ครับ
เท่าไหร่ฮะ 9,000 นะครับโอ้โห
โอ้โห
เอาแล้ว ไอ้นี้เราไม่หักภาษีใช่ไหมฮะ
9,200 ก็ได้นะครับก็ถือว่าเยอะกว่านะครับ
9,000
ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ
เอาจริงๆเอาจริงจากใจ 9,020 ก็ได้ครับผมไม่อยากอายกันครับชั่วโมงนี้ ทำบุญทำบุญนะ
10,000 นะครับ
10,000 ครับ
เย้
ไม่อยากจะเชื่อ
10,000 ครับผม
นี่คือผมประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วใช่ไหมเนี่ยถึงจุดนี้
มัน
10,000 บาท
1,000
11,000 เย้
วู้
โอ้ยผมว่าไปได้
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะขอบคุณนนท์
เชื่อในตัวผมใช่ไหม
ขอบคุณนนท์มากจริงๆครับ
เราร่วมงานกันไม่เคยเห็นพี่ศรัทธาผมขนาดนี้เลยครับผม ครับผม
นี่เลยมา
หลังจากนี้ชีวิตนนท์จะมีมิตรเข้ามาเยอะมากมายครับผม พร้อมนะครับ 11,000 มีอีกไหมฮะ โอ้
13,000
13,000 เพิ่มไป 2,000 เลย
13,000
เดี๋ยวหลัง6 โมงต้องไปเรียนแล้วครับผม
งั้นเดี๋ยวเอามาให้หมดเลยตอนนี้ <laughs> ทีเดียว
13,000 นะครับฝั่งนู้นนะครับมาแรงมากนะครับฝั่งนี้ค่อยๆนะครับพวกเรานะครับฝั่งนี้เงียบไปเลยนะครับผม
ครับ เงียบไปเลยนะฮะ
เงียบไปเลยนะครับ
<laughs> เล่น Facebook รัวๆนะ
ได้ครับผม
ตั้งใจชมมาก
ก้มหน้า
ครับ
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็อยู่ไม่ถูกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
<laughs>
13,000 บาทนะครับเราจะอยู่กันตรงนี้มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับยอด
มูลของกันไหมนนท์
15,000 นี่คือจ้างเบลสุพลและนนทนนท์ไปร้องคนละครึ่งเพลงได้เลยนะครับผม
ซื้อโชว์ได้เลยนะครับ
15,000 นับครั้งที่ 2 นะครับผมเราจะนับกันถึง100นะครับจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับทุกคนนะครับ สู้ไหมฮะ ทุกคนดูหงอยๆนะครับผม <laughs> นนทนนท์และเบลสุพลไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับผม ถ้างั้นเราจะจบกันเที่ยวนี้นะครับ
จบแล้วนะ
จบแล้วนะจบเลยเหอะ
โอเค จบเลยเหอะ 15,000 ครั้งที่ 3 ครับผม นี่พี่หนึ่งยังอยู่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะลงแล้ว
ขอเชิญพี่คิงหน่อย ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไม่ให้ลงด้วยนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะครับว่าเราอาจจะ พี่คิง พี่คิงครับจาก The Voice Thailand Season 1ครับผม มาผมณเดชน์ คุกิมิยะครับผม ครับผม
พี่คิงสวัสดีฮะ
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันทำบุญวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณน้องนนท์ด้วย
อีก
น้องนนท์ช่วยพี่ขายของพี่ขายของไม่เป็น
ได้ครับผม ได้ครับผมเรื่องของผลประโยชน์สำคัญกับมิตรภาพเสมอครับผม มา วันนี้ก็สิ่งของที่พี่คิงประมูลนะครับคือถุงใส่ของนะครับ
ว้าย
ตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่ข้างในมันมีเสื้อ
อ๋อข้างในมีเสื้อยืดพี่คิง
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เอาเสื้อออกมาดูเลยครับ
อันนี้เป็นเสื้อส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำแจกไม่ได้ทำขายด้วยนะครับ ก็ มีตัวเดียว ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว Universal ข้างหลังไม่ใช่ ข้างหน้านี่คิงนะครับผม
นี่ครับ น่ารักน่ารัก
นะครับ น้องนนท์น่าจะใส่ได้เนาะ
น่ารักนะครับผม ได้อันนี้ผมต้องใส่เพื่อเพิ่มมูลค่าไหมฮะ
ใส่เลยใส่เลย
ได้อยู่แล้วครับผมกับพี่กับน้องครับผม
พี่ไม่เคยเห็นอะไรเพิ่มมูลค่าได้มากขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ
จริงๆมีเสื้ออีกตัวนึงนะ มีเสื้ออีกตัวนึงที่เป็นลายน้องนนท์ด้วย คุกกี้รัน แต่วันนี้เอาตัวนี้มา ไหวไหม
เพลงมันเข้ามากเลยเนี่ย
มันฟิตแล้วครับผม
โอเคนะ
โอเค
ใส่แค่นี้ก็ได้ครับผม
โอเค
ดูดีแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็มีซีดีซิงเกิลของพี่คิงนะครับผมก็
ซีดีซิงเกิลเพลงแรกนะครับ
เพลง
เธอไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้นะครับร้องยังไงนะ
เธอไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลก
คนเดียวบนโลกนี้
เคยฟังใช่ไหม นะครับผม ก็ อันนี้เป็นซีดีที่เอาไว้แจกสำหรับคลื่นวิทยุนะครับผมก็ไม่ได้มีขายนะฮะ เป็นพิเศษนะครับผม ครับผม
เราเริ่มกันที่เท่าไหร่ดีน้องนนท์
เราจะเริ่มกันที่ เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดีฮะ
2,000 แหละ 2,000 เลย
2,000 เหมือนเดิมนะครับผม 2,000 เหมือนเดิมนะครับ
บังคับ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มตึงเครียดนะครับ เราสบายนะครับ นี่คืองานบุญนะครับ อย่าแข่งขันกันนะครับ
อย่าคิดว่าเป็นการแข่งขันนะครับ
ใช่
คิดว่าแค่เอาเงินไปจ่ายแค่นั้นเองนะครับ
ช่วยน้อง ช่วยน้อง
ช่วยน้อง ช่วยเหลือน้องๆนะครับ
ใช่ครับ
รวบรวมเงินกันก็ได้นะครับรวมกัน
ครับ
คนละ100 200นะครับในแก๊งนะครับ
ก็ ได้ครับ
ดีไหมครับ
ได้ครับ วันนี้นะครับ ก็สามารถเริ่มประมูลกันเราไปทีละนิดก็ได้
โอเคเริ่มจากมาตรฐานก่อนเลยเราเริ่มจาก
ไปทีละนิด โอเค มีใครจะเปิดไหมฮะ
500 บาท
พร้อมนะครับ 2,000 นะครับ ไม่มีใครเอานนท์จะเอาเองนะครับผม พร้อมนะครับ เราจะเริ่มเท่าไหร่ดี ลดลง
ลดลงมา1,000
1,100 ครับผม
1,000ครับ
พร้อมนะครับผม
แล้ว
1,500 นะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มประมูลนะครับ มันดีจริงๆ มันไม่ใช่ของหาง่ายๆ มันเป็นเสื้อที่แบบว่ามันไม่มีขาย
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงแผ่น นี่ มีแผ่นนี้ด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลใช่ไหมฮะพี่จิม
ซิงเกิลแรกครับ
ใช่ พร้อมลายเซ็น พร้อมลายเซ็นเลยนะครับ
มีใครจะร่วมประมูลไหมครับ
มีใครจะร่วมไหมฮะ
1,000 บาท 3,000 บาทนะครับ
3,000 โอ้ มี2 3,000
3,000
นับครั้งที่ ทำไมต้องเล่นขนาดนี้ด้วยงานฟรี นับครั้งที่ 1 ครับผม นี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่านนทนนท์
ทำได้
ไม่ได้มีค่าอย่างที่คิดเลยนะครับผม
<laughs>
ต่อไปครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของพี่ชายผมเองครับผม พี่สงกรานต์รังสรรค์ครับผม
สงกรานต์
นี่ ผมเคยเห็นเขาใส่ด้วย ใส่บ่อยมากตัวนี้
กลิ่นยังอยู่นะครับ มาพร้อมกับปิกกีตาร์รูปหนวดของเขานะครับ
ใช่ นี่มีปิกกีต้าหลุดออกมาด้วย
อ่ะสตาร์ทเท่าไหร่ดี
อันนี้เราต้อง
ทุกคนใช้จ่ายกันไปเยอะแล้วเราสตาร์ทกันที่ 500 แล้วกันนะครับ
ใช่เรา
basic นะครับ
ใช่นะครับ ค่อยๆเริ่มดีกว่านะครับ
500 บาทครับใครอยากได้บ้างครับ 1,000 บาทนะครับโอ้โหมาแล้ว
1,000
1,000 บาทนะครับ
นี่นะครับเป็นเสื้อนะครับของพี่สงกรานต์
ครับ
นะครับ เนื้อผ้าดีนะครับ เกรด mirror นะครับผม ลงไปถึง pick กีตาร์ด้วยนะครับ
เป็นกีตาร์หนึ่งเดียวในโลก
ใช่
หรือเปล่าครับ
มีหลายอัน แต่ว่าเป็นเส้นเนี้ยรู้สึกไม่มีจำหน่าย
อ๋อมีไว้แจกนั่นเองนะครับ
ใช่ ผมได้แค่2อันเอง
หาตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่หาไม่ได้แล้วนะครับ
อ่ะ
มีแค่นี้
ใครอยากได้ 1,000 บาทครับมีอีกไหมฮะ
ตอนนี้ 1,000 แล้วนะครับ เราจะสตาร์ทกันค่อยๆนะครับจาก 500 มา 1,000
เสื้อน้องสงกรานต์นะครับ
ใช่ครับผม ก็ตอนนี้ไม่สะดวกนะครับ เพราะอยู่ที่โบนันซ่านะครับ
ไม่มานะครับวันนี้
ไม่มานะครับ คนละสงกรานต์นะครับ
โอ้ย
ฝั่งนู้นไม่ใช่เล่นโทรศัพท์หายไปเลยนะครับ
หมด ให้ไม่ได้
ฝั่งนู้นหายไปเลยนะครับ
อ่ะ3,000ให้พี่สองไปเลยแล้วกันนะครับ
โอเคเราจะเริ่มนับนะถ้างั้น
ขอเสียงปรบมือพี่สองด้วยนะครับ
นี่
นั่นน่ะ
<laughs> เป็นหมวกพร้อมลายเซ็นนะครับ
ครับผม
สตาร์ทเท่าไหร่ดีอ่ะน้องนนท์
อุ้ยเจมส์จิเราสตาร์ทกัน basic basic นะครับ 60,000 บาทนะครับผมไปกัน
basic นะ เป็นไงล่ะ
อุ้ยผมอยากใส่บ้างเป็นบุญหัวมากเลย เฮ้ยเจมส์เหมือนมากผมเหมือนเจมส์เลยใช่ไหม
หล่อมากหล่อมากอ่ะ สตาร์ทที่เท่าไหร่ดีหมวกเจมส์จิน้องนนท์สตาร์ทเท่าไหร่ดีครับ
อ๋อ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอเคไหมเนี่ยโอเค
เราจะสตาร์ทกันที่ 2,000 ไหม
2,000แล้วกันสตาร์ท 2,000
2,000 ครับ ราคามิตรภาพนะครับที่อื่นก็ตั้งกันอย่างนี้นะครับผมครับก็รายได้ทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับนะจุดนี้นะครับผม
ฮะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นโครงการดีๆนะครับเขามีลายเซ็นด้วย
เขาจะดีใจมาก
ทั้ง บัตรที่จำหน่ายไปนะครับทั้งที่ร่วมประมูลกันตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับตอนนี้เยอะมากๆเลยนะครับเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะ 3,200 แล้วครับ
3,200
มีไหมครับ ดูท่าทางนี้ใกล้จะ 3,200 นะครับ
นี่เป็นหมวกเหมือนกันเลย
3,200 นะนับเลยไหม เพื่อเป็นการเสียเวลาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
3,500 นะครับ
3,500 โอ้มีการยกแล้วชี้เพื่อนด้วยนะครับผม ยกแล้วชี้เพื่อน
ถ้า
แค่เอ่ยออกมาครับจะอายแค่ตรงนี้ครับผม
อย่ายอมเลยเสียฟอร์มเสียฟอร์ม 3,500 นะครับอีกนิดนึง
3,550 ไหมฮะ 3,600 เอาสิยังสู้ครับ
3,600 นี่ 3,600 นะครับทางโน้นว่าไง ฮะ
4,000
4,000 เหรอ
โอ้โห
ยอมแล้วนะครับอ่ะ 4,000 ครั้งที่หนึ่ง
โทรตามเจมมาเลยไหม
4,000 ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
จบที่ 4,000 นะครับขอบคุณครับขอเชิญ้เลย
เย มาเลยฮะ เหมือนได้เจอเพราะคนจะทักผมบ่อยอุ่นจิเปล่า